Starlight Ambassador เปิดรับสมัครแล้ว ถ้าคุณเป็นคนที่มีใจรักในการเป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่าพลาดโอกาสนี้ค่ะ ร่วมงานกับเราคุณจะได้รับ หนึ่ง ทีมงานคอย support ทั้งคิดคอนเทนต์และถ่ายทำ สอง เราจะดูแลบัญชีโซเชียลมีเดียให้คุณพร้อม boost post เพิ่มยอด Follow แบบรัวๆ สาม Business Model ของเราจะช่วยสร้างความมั่นคงให้คุณในระยะยาว สี่ เรามีเงินเดือนประจำให้ทุกเดือน และ ห้า สวัสดิการแบบพนักงานประจำ
This is my exposure. Pop that bottle, it's over. It's the end October. Champagne.
ตอบโจทย์คนที่ชอบงานอินฟลูเอนเซอร์แต่ก็อยากได้สวัสดิการและความมั่นคง มาร่วมทีมกับเรานะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ที่ ไอ จี starlight dot hub dot th ค่ะ
Starlight Hub.